เรายังไม่กลับจากประเทศเกาหลีใต้กันนะทุกคน คลิปนี้จะพาเพื่อนๆหนีความวุ่นวายของกรุงโซลไปสัมผัสเมืองซูวอน เมืองมรดกโลกยูเนสโกไม่ไกลจากเมืองหลวง และมีประวัติศาสตร์อันยาวนานและน่าสนใจ ที่สำคัญมีวังที่ถ่ายซีรีส์ดังแดจังกึมด้วยนะ ไปสัมผัสหิมะที่ตกไม่หยุดจนเราเกือบเป็นผู้ประสบภัย ไปกินของอร่อยๆกันตลอดทั้งวัน สุดท้ายละลายซับกันที่ห้างไดโซะ
ใจจะมาซื้อถุงเท้าแค่คู่เดียว ได้มาเป็นตะกร้าแล้ว
ได้เยอะกว่าเขาอีกอะ
แค่อะไรมันถูกถ่ายพันวอนเกียบร้อยสามสิบบาท
กี่คู่
mouse pad พันวอน คือถ้าไม่ติดว่าต้องโหลดกระเป๋านะ อุปกรณ์แต่งบ้านน่ะ จะเอาไปให้หมดเลย
นี่นี่
จะมัวช้าอยู่ใหญ่ไปเที่ยวกันดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ นี่เนี่ยตื่นเช้ามาพร้อมกับหิมะตกเลยทีเดียวนะนี่ วันนี้นะคะสำหรับใครที่เบื่อโซลนะ แล้วอยากจะไปเที่ยวต่างจังหวัดใกล้ๆกรุงโซลเนี่ยห้ามพลาด อี พี นี้เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะพาไปเมืองซูวอนที่อยู่ห่างจากกรุงโซลเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง เป็นเมืองยูเนสโกแล้วก็มีประวัติศาสตร์อันยาวนานมากนะ เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าค่ะ
แม่ พยากรณ์อากาศบอกว่าวันนี้หิมะจะตกทั้งวันเลยนะครับ อี พี นี้เพื่อนๆจะได้ลุยหิมะไปพร้อมกับเราตลอดทั้งวันกันเลยทีเดียวนะ เวลาหิมะตกแบบนี้ที่เกาหลีเขามีระบบเตือนภัยที่ดีมากๆเลยครับ เราสองคนจะได้รับ Message Alert จากทางเขตกันทั้งวัน ตรงเข้ามือถือเลยนะ ไม่ได้ผ่านระบบข้อความ เอส เอ็ม เอส แต่เป็นการ Notification เข้าระบบมือถือเลย เขาจะคอยรายงานสถานการณ์หิมะตกตลอดเลยครับจากเมียงดงการเดินทางไปซูวอนเราจะนั่งเรือ เฮ้ย ไม่ใช่ เราใช้วิธีการนั่งรถบัสไป เพราะเป็นวิธีที่สะดวกที่สุดไม่ต้องต่อหลายต่อครับ ไม่ต้องขึ้นเรือลงเรือ เราใช้วิธีเปิดแอป Naver ซึ่งสะดวกสุด เอาจริง สะดวกกว่าในญี่ปุ่นอีกนะ อันนี้ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน แอปเนี่ยบอกว่าเราจะต้องเดินไปขึ้นรถบัสที่สถานีนัมแดมุน District Tax Office หรือ Seoul Park Hospital ครับ ซึ่งจากเมียงดงเนี่ยก็เดินมาสักพักเลยนะ station รถบัสนี้จะอยู่กลางเกาะถนนใหญ่แบบนี้เลยนะ ที่ป้ายเขาจะมีจอบอกด้วยครับว่าสายไหนเนี่ยกำลังจะเข้ามาและอีกกี่นาทีจะถึงป้าย สายที่เราจะต้องขึ้นตอนนี้นะครับก็คือสาย แปดแปดศูนย์ศูนย์ ซึ่งป้ายก็บอกนะครับว่าอีกหกนาทีก็จะมาถึงนะเธอ ก็เตรียมตัวไว้ด้วยไม่งั้นตกรถไม่รู้นะ การขึ้นรถบัสที่เกาหลีใต้ก็สามารถใช้บัตรทีมันนี่แตะจ่ายได้เลยครับ ใครที่ขึ้นรถบัสของเกาหลีใต้ก็ระวังกันนิดนะ เพราะว่ารถบัสที่นี่เนี่ยเขาจะค่อนข้าง fast and furious ครับ บนรถบัสก็มีช่อง ยู เอส บี เอาไว้ให้ถ่ายโอนข้อมูล เพื่อเชื่อมต่อกับ driver ด้วยนะ เพื่อบอกว่าเราจะลงป้ายไหนครับ
ไอ้บ้า เค้าเอาไว้ให้ชาร์จโทรศัพท์
มันต้องมีคนเชื่อบ้างล่ะครับนะ เรามาลงที่สถานีคยองกี University เพื่อต่อรถบัสสาย หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ด เข้าใจกลางซูวอนฮะ ระหว่างรอรถเราก็ได้ดูวิวหิมะตกตัดกับภาพเมืองไปพลางๆ เออ เวลารอรถใครเย็นก้นนะ ที่นั่งที่สถานีเขาเป็นฮีเตอร์ไว้อุ่นก้นได้นะฮะ รอรถไม่นานรถที่เรารอคอยก็มาครับ
เดี๋ยวให้เขาลงก่อนให้เขาลงก่อน
คันนี้ก็มีช่อง ยู เอส บี ไว้ให้โอนถ่ายข้อมูลเพื่อเชื่อมต่อกับ driver เหมือนกันนะ ดูๆแล้วเนี่ยจะมีทุกสายเลยมั้งเนี่ยแหมเริ่มมีคนเชื่อยังครับ คราวนี้แหละครับ ถั่วงอกจริง เนื่องจากป้อมฮวาซองอ่ะจะมีหลาย gate หลายทิศทำให้เราสับสนว่าจะต้องลง gate และก็ทิศไหนนะ สาเหตุที่ลงผิดน่ะเหรอ เพื่อนๆก็ดูเอาเองเลยครับ ดูสิ ตรงนี้เนี่ยก็มีกำแพงป้อมฮวาซองอยู่ล้อมเลย ใช่ก็นึกว่ามันถึงแล้วซะอีก พอเปิดดูแมปเท่านั้นแหละครับหน้ามืด ก็ไม่เป็นไรครับ เดินเที่ยวเมืองซูวอนเรื่อยๆแล้วกันนะ ระหว่างทางที่เราเดินไปนะครับ ก็จะเจอกับการประดับตกแต่งของภาพวาดป้อมฮวาซองเป็นระยะระยะ ประกอบกับบรรยากาศหิมะตกแบบนี้นะครับ โรแมนติกใช่ไหมล่ะครับ เดินมาครึ่งทางเช่ที่ว่าวอนหากาแฟมานานก็เหลือบไปเห็นป้าย coffee อะไรสักอย่างนี่แหละครับ ก็ไม่รอช้านะรีบเดินตรงเข้าร้านอย่างไม่ลังเลเลย และนี่ก็เป็นอีกครั้งที่ความผิดแผนของเราลงผิดป้ายทำให้เรามาเจอพรหมลิขิต ร้านกาแฟร้านนี้ครับ Coffee Guy Roastery
ร้านสวยมาก น่ารักมาก ไม่ได้ตั้งใจจะมานะ เห็นผ่านแต่ว่าร้านสวยดีก็เลยแวะดีกว่าครับ
หน้าเคาน์เตอร์เนี่ยจะมีขนมเค้กของหวานต่างๆจัดเอาไว้ ดู น่ากินมากเลยนะ
For here.
แต่เสียดายเรากะจะ take away นะครับ เลยไม่ได้สั่งขนมกินเอาไว้ เราสั่งแต่กาแฟครับ สั่งเสร็จเนี่ยก็เหลือบไปเห็นร้านนี้เขาได้รางวัลเพียบเลยนะ หันไปอีกฝั่งหนึ่งก็ดันไปเห็นเครื่องคั่วกาแฟ ต้องบอกเลยนะครับว่าร้านนี้เนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอน เราเนี่ยมีปัญหากับเครื่องสั่ง เนื่องจากในเครื่องเนี่ยมีแต่ภาษาเกาหลีเหมือนเดิมเลยนะ เจ้าของร้านเนี่ยก็น่ารักมากเลยครับ เขาก็พยายามคุยภาษาอังกฤษแนะนำกาแฟให้เรานะ สั่งเสร็จเจ้าของร้านยังแนะนำร้าน แนะนำเมืองซูวอน แนะนำป้อมฮวาซองให้เรา และยังแถมลิปบาล์มมาให้ด้วยอีกหนึ่งอัน คือแบบน่ารักมากๆ เขายังบอกให้เราขึ้นไปชมที่นั่งด้านบนร้านด้วย ทั้งๆที่เราสั่ง take away นะ ด้านบนร้านเนี่ยก็ประดับตกแต่งร้านได้น่ารัก
โอ้
น่านั่งชิลมากเลยล่ะครับ
น่ารักนะ
เจ๊พึ่งเนี่ยออกปากชมใหญ่เลย
สามารถขึ้นไป hang out ได้
เชก็ว่าทำร้านได้ cozy น่านั่งชิลๆดี
ตาม
เราที่รีบๆเนี่ยกลับกลายเป็น slow ลงเพื่อดื่มด่ำบรรยากาศของเมืองซูวอนจากคาเฟ่นี้ครับ
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜로 너와 시작하는 하루, 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까.
เป็ด
ออกจากคาเฟ่เราเดินมาเจอแม่น้ำของเมือง ซึ่งเราจะต้องข้ามแม่น้ำนี้ไปอีกฝั่งนะฮะ แต่ด้วยความที่มีหิมะปกคลุมขาวๆแบบนี้เนี่ย เป็นภาพที่สวยงามมากๆ และแทนที่จะหนาวเนี่ย มันกลับรู้สึกอบอุ่นมากเลยล่ะครับ เสียดายนะ ถ้าเรามีบ้องใหญ่เนี่ย ภาพที่ได้เนี่ยจะงามกว่านี้อีกหลายสิบเท่าเลย
เมื่อกี้อะไรบ้องบ้องนะ
อ๋อ ก็กล้องใหญ่จ้า
만 바라봐도 내 모든 걸 다 알 것 같아. 우린 너무 완벽하게
เจ๊เพิ่งได้ เอ็ม วี มาหลาย footage เลยล่ะครับ แบบนี้เนี่ย แน่แน่เมมเต็มแล้ว
네가 날 떠나
แม่น้ำนี้เนี่ยบ่งบอกว่าเราเนี่ยมาใกล้ถึงป้อมฮวาซองแล้วล่ะครับ
쓸데없는 다른 걱정 따위 생각하
ป้อมฮวาซอง เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมของยูเนสโก ถูกขึ้นทะเบียนในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ถูกสร้างในสมัยราชวงศ์โชซอน จุดประสงค์เนี่ยก็คือเอาไว้เพื่อป้องกันเมืองหลวงจากข้าศึกครับ กำแพงที่เราเห็นเนี่ยมีความยาวมากกว่าเกือบ หก กิโลเมตรรอบเมืองเลยนะ เขาว่ากันว่าประตูแต่ละประตูเนี่ยแต่ละทิศมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอยู่ ที่เราเห็นรูบนกำแพงเนี่ยก็มีเอาไว้เพื่อโจมตีข้าศึกนอกกำแพงด้วยการยิงปืนหรือปาหอกออกไปนะ เราเดินชมแค่ประตูใหญ่ทางทิศเหนือของเมืองเท่านั้นครับ เดินรอบเมืองคงจะไม่ไหวอะนะ ที่ประตูใหญ่นี้เนี่ยเราจะเห็นเป็นกำแพงสองชั้น มีประตูชั้นในแล้วก็ชั้นนอกนะ ซึ่งเราเนี่ยก็ยังเห็นปืนใหญ่ประจำการอยู่ที่ป้อมจนถึงทุกวันนี้ด้วยครับ เราสามารถเรียนรู้เยี่ยมชมประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของป้อมได้ตลอดทั้งวันเลยนะ โดยในช่วงหัวค่ำเนี่ยก็จะมีการเปิดไฟทั่วกำแพงเมืองด้วยครับ หากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีแผนที่จะมาพักที่เมืองซูวอน ก็อย่าลืมเอาภาพสวยๆมาอวดกันบ้างนะครับ
가끔만 걱정이 돼. 네가 날 떠나가 버릴까봐. 쓸데없는 다른 걱정 따위 생각하지 말기로 해. 오늘은 우리 기다렸던 데이트 날이야. 손을 잡아줘, 꼭 끌어안아줘. 내가 더 세게 너를 끌어
แหม่ เจ๊แกได้ เอ็ม วี อีกแล้วนะ พอเถอะท้องร้องนะครับ
อันนี้ก็เป็นร้านที่เราจะมากินอาหารมื้อนี้นะคะ ชื่อร้านยัมมี่อุด้ง เกี๊ยวซ่า
ร้านนี้ก็ต้องสั่งผ่านเครื่องอีกเช่นเดิมนะ และไม่รับเงินสดด้วยจ้า เราก็ต้องใช้บัตรสั่งเท่านั้นฮะ เนื่องจากเป็นร้านอาหารญี่ปุ่น บรรยากาศในร้านก็จะออกญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะครับ เราสั่งแค่สองอย่างนะ อย่างแรกก็คือนี่เลยครับ Spicy Dumpling เป็นเมนูใหม่ของทางร้านนะ ช่วงที่เราไปเนี่ย ราคา แปดพันเก้าร้อย วอนครับ อีกอย่างที่เราสั่งก็คืออุด้ง with จิโดริ หรือง่ายๆก็คืออุด้งไก่นั่นเอง ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย วอน ร้อนๆเลยนะครับ โอ้โห น้ำลายไหลหรือยังเพื่อนๆ
อืม อืม อร่อยมาก อร่อยเวอร์ อร่อยอ่ะ นี่อร่อย อันนี้อร่อย อร่อยจริง กรอบๆอร่อยเนาะ อร่อยจริงค่ะ หนูว่าเขาชอบเส้นแบบเนี้ย แล้วก็เกี๊ยวอย่างเงี้ย
อันนี้อร่อย
โคตรอร่อยเลยอันเนี้ย มันแบบกรอบๆแบบ
กรอบรสกำลังดีมาก หวานเค็มเปรี้ยวอร่อยมาก
ในร้านอาหารนี้เนี่ยเปิดเพลงแล้วก็เสียงข้างๆเนี่ยค่อนข้างจะดังนะ ฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็ขออภัยครับ แต่จะบอกว่าอาหารโคตรอร่อยเลยอะเพื่อนๆ โดยเฉพาะเจ้าเกี๊ยวซ่านี้อะนะ เชษเนี่ยอยากจะสั่งเบิ้ลมาเลยครับ แต่เจ๊พึ่งแกห้ามเอาไว้นะ เพราะอะไรนะหรอ เฮ้อ นี่แหละครับ เหตุผลตามธรรมเนียมครับ
ค่ะ หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วก็มาต่อกันที่ของหวานนะคะ ร้านนี้ชื่อร้าน Butter Book
อยู่ที่ SUWON เหมือนกัน
ใช่ ร้านนี้นะจะดังเรื่องของโดนัทที่เขาบอกว่าอร่อยมาก เดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่าค่ะ
ดูหน้าเจ๊แกสิครับ ฟินน่าดู เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ไหน มีคุกกี้ด้วยนะ กาแฟก็ บริการตัวเอง
แต่ว่ามันใช้
ใช้มือหยิบดีกว่า
หวาน
หวาน สตรอเบอรี่หวาน
สตรอเบอรี่หวานมันอร่อย อืม อร่อยอ่ะ
เนี่ยเด็ดไหม
คือโดนัทข้างนอกอ่ะมันจะออกแบบเกือบเกือบกรอบนะแต่ว่ามันไม่ถึงกับกรอบ เกือบกรอบแล้วกันกัดไปข้างในเนี่ยมีแต่ไส้ดูดิดูไส้ดิ อร่อยมากคือข้างในนุ่มมากครีมสตรอเบอรี่
ไส้เยอะแป้งน้อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็แป้งก็กำลังดี
อืมเสียง เสียงกรอบมากอ่ะ อันนี้เป็นเลมอน
เปรี้ยวปะ
เปรี้ยวๆหวาน
มันก็ต้องเปรี้ยวสิมันเป็นน้ำมะนาว
ๆอืม อืม ไส้มันก็เป็นแบบ เปรี้ยวๆหวานๆอร่อยอ่ะไม่หวานจนเกินไป ไม่เปรี้ยวจนเกินไปคือ อร่อยกลมกล่อม
หลังนั่งกินกาแฟฟินกับบรรยากาศ จุดหมายต่อไปของเราเนี่ยเราจะเดินเยี่ยมชมพระราชวังฮวาซองแฮกุงกัน พระราชวังนี้เนี่ยเป็นพระราชวังฤดูร้อนของพระเจ้าชองโจนะครับ ถูกสร้างขึ้นในปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ซึ่งสร้างมาก่อนป้อมฮวาซองอีกนะเนี่ย ตัววังเนี่ยจะถูกสร้างด้วยการผสมผสานศิลปะระหว่างเกาหลีและก็จีนครับ วังแห่งนี้เนี่ยยังมีจุดที่น่าสนใจมากสำหรับเชษด้วย นั่นก็คือเป็นวังที่ใช้ถ่ายทำซีรีส์ดังแดจังกึมครับ แหมในช่วงนั้นเนี่ยต้องบอกนะว่าไม่หลับไม่นอนกันเลยทีเดียว ติดกันงอมแงมมากเลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยเชษก็แอบได้ยินข่าวแว่วๆมาด้วยนะว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะมีการสร้างภาคต่อของแดจังกึม ผิดถูกยังไงเนี่ยไม่แน่ใจนะ แต่ว่าต้องติดตามแน่นอนครับ นอกจากนี้ในทุกๆวันอังคารถึงวันอาทิตย์เนี่ยเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ด้านหน้าวังจะมีการแสดง Martial Art Performance หรือศิลปะการต่อสู้ด้วยอาวุธต่างๆให้เราชมกันฟรีๆด้วยนะ การเข้าไปชมในวังเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายนะครับ ผู้ใหญ่เนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย วอน เด็กกลางเนี่ย หนึ่งพัน วอน แล้วก็เด็กเล็ก เจ็ดร้อย วอนครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยต้องขออภัยด้วยเราไม่ได้พาชมด้านในนะ พอดีเราเดินดูๆจากด้านนอกแล้วเนี่ยด้านในก็คล้ายๆกับพระราชวังเคียงบกกุงในโซลอยู่มากเหมือนกัน และจากนี้เนี่ยเรายังเหลือโปรแกรมที่เราจะต้องไปตะลุยกินต่ออีกนะฮะ มัวรออะไรล่ะ บึ่งรถกลับโซลหาของอร่อยๆกินกันดีกว่าครับ ก่อนเข้าร้านรับประทานอาหารเย็นเราแวะซื้อขนมกันที่ร้านนูเด็กซินซาดงก่อนครับ ร้านนี้เนี่ยเขาจะดังเรื่องแป้งแบบครัวซองฮะ ที่เห็นเนี่ยแป้งครัวซองหมดเลยนะ เพิ่งซื้อมาลองกินสองชิ้นนี้ครับ ไม่ได้ถ่ายรีวิวตอนกินเอาไว้ แต่บอกได้คำเดียวว่าห้ามพลาด นั่นมันสองคำนะครับ
ร้านต่อไปนะคะ เราจะมาทานร้านหมูย่างน้องดรีมที่หลายๆคนแบบว่ามารีวิวกันว่าอร่อยมากๆนะคะ นี่ร้านนี้เลยที่มีไฟ ร้านอยู่ตรงอัพกุจองนะคะ ก็คือเป็นร้านหมูย่างที่ไอดอลชอบมากินกันนะคะ ชื่อภาษาเกาหลีเนี่ยจำไม่ได้ แต่ว่าเขาเรียกกันว่าหมูย่างน้องดรีม เพราะว่าวง เอ็น ซี ที Dream เนี่ยชอบมาทาน แล้วก็มีไอดอลหลายๆคนนะคะ ชอบมากันที่นี่ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ
มาถึงตรงนี้เช่ก็ขอไปพากย์ต่อแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆฟังเสียงกระทะสู้ซ่ากับหมูสามชั้น เพื่อกระตุ้นต่อมความหิวแทนดีกว่าครับ และเดี๋ยวหลังจากกินเสร็จเชษจะพาเพื่อนๆไปละลายซับกันที่ไดโซะต่อเลยฮะ เด็ดมากขอบอก
นี่มาแวะไดโซแป๊บเดียวนะ
ไม่ตั้งใจจะมาซื้อถุงเท้าแค่คู่เดียว
แล้วทำไม
ทำไมมันได้มาเป็นตะกร้าอย่างนี้ก็ไม่รู้
ทำไมได้เยอะกว่าเขาอีกอะ
เนี่ยของแต่งบ้านทั้งนั้นเลยอ่ะ
มันน่าซื้อเนาะ
มันถูกไม่ใช่อะไรมันถูก
ถูกกว่าไทยเยอะเลยอะ เท่าไหร่อะนน
ที่ตีไข่พันวอนสามสิบบาทยี่สิบเจ็ดบาท
สามสิบ จริงเหรอเอามาจากไหนเนี่ยเออน่ารักอะ
เออ ไอเนี้ยก็อันนี้ห้าพันวอนร้อยสามสิบบาท
อ
ซื้อืเสี่ยวมี่ก็ราคานี้
ม อืม
วัดได้เหมือนกันแต่นี่เป็นลายไม้ไง
อืม น่ารักนะ
เออ
ได้ถุงเท้ามากี่คู่
เขี่ยเขี่ยเขี่ยมาร้อยสามสิบบาท
ได้ถุงเท้ามากี่คู่
ถุงเท้าคู่เดียว
<laughs> แล้วนอกนั้นนี่คืออะไร
นี่เมาส์แพด
อื
พันวอน
ม ถูกเนาะ
ยี่สิบเจ็ดบาท
โอเคไปไปช็อปต่อ
ไม่ต้องรีบออกแล้ว
<laughs>
ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยนี่คือถ้าไม่ติดว่าต้องโหลดกระเป๋านะอุปกรณ์แต่งบ้านน่ะ
เยอะมาก
จะเอาไปให้หมดเลย
นี่นี่นี่ขนาดไม่ได้ไปไดโซะที่เป็นสิบสองชั้นนะเนี่ย
ใช่
ยังหมดไปขนาดนี้ไป
จบไปอีกหนึ่ง อี พี แต่ทริปเกาหลีใต้ของเรายังไม่หมดนะฮะ อี พี หน้าเนี่ยจะเป็น อี พี พิเศษกันแล้วนะเพื่อนๆ เราจะพาเพื่อนๆไปกินให้ยับทั่วโซล ปิดด้วยบทสรุปว่าร้านไหนเด็ดจริงต้องไปซ้ำ ร้านไหนงั้นๆไม่เอาแล้ว กด Subscribe กดกระดิ่งรอกันได้เลยครับ
How you're feeling.